สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะเช่นเคยนะคะ กับป๊อปคอร์นนะทุกคนวันนี้นะคะป๊อปคอร์นก็มาในเกมมาจอง2นะคนมาจอง2เป็นเกมที่แบบว่า ส่วนมากทุกคนก็จะมาแบบ เล่นกันมาเยอะเดี๋ยวเรา ขอไปที่
快点吧，
bet 3 บาทก่อนละกันนะคะ ทุกคนขอไปที่ bet 3 บาทก่อนละกัน แบบเบาๆน้องงบแค่100 บาท ได้ลุ้นแล้วนะ เอาจริงได้ลุ้นแล้ว โอ้โห มาแล้วนะ โอ้โห เป็นหวัดนิดหน่อยทุกคน มาจองไม่เคยทำให้ผิดหวังนะเอาจริง โอ้โห
五条，
ไหล3ครับ ตาลายอ่ะ ไม่แตกอ่ะทุกคนไม่แตก13 บาท คุณพระ
东园一点红，
13 บาท ใจร้ายอ่ะ ใจร้ายมาก40 บาท ทุกคนอุตส่าห์เข้า
五条，
นี่แหละ นี่แหละ ดอกนี้แหละ ขอฟรีในฟรี โอ้โห ฟรีในฟรีไปแล้ว จุกจุกฟรีในฟรีไปแล้ว เมื่อกี้กำลังบ่นนะทุกคน เมื่อกี้กำลังบ่น ฟรีในฟรีไปแล้วเรียบร้อย
三筒，五条，
ฟรีในฟรีไปแล้วเรียบร้อยนะทุกคน
二条，
สวยครับ นี่ไงไหลต่ออยู่
二条，
สวย ไหล2นะ ไหล2นะ ขอ3ได้เปล่าช่องแรกอะ โอ้โห3ไม่มาทุกคน เสียดายอะ โอ้โห อุ้ย <laughs> กดเองรัวๆเลยเมื่อกี้ ไม่แตก267 บาท โอเค เฮ้ย บ้า มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เบส3 บาท เฮ้ย ทุกคน มาจองวันนี้บั๊กหรือเปล่านี่ บั๊กหรือเปล่า จริง ถ้าเบ็ดแพงๆมันจะเข้าปะ ทุกคนว่า ถ้าเบ็ดแพงๆมันจะมาปะ นี่แต่อันนี้เบ็ด3 บาทอะ มาดีมาก กำลังจะเพิ่มเป็น5 บาทนะเมื่อกี้กดยังไม่ทันไหนเลย ยังไม่ถึงไหนเลย
二条，
เออสวยสวยครับ เออไหลต่อขอสามขอสามขอสามช่องแรกโอ้โหสวย เออพอไปวัดไปวา <laughs> 60 บาท อืมสวยครับมาไว2ตัวติดแบบนี้ชอบชอบทุกคน เสียดาย2มาช่องแรกเนาะ โอ้โห122 บาททุกคนขอเพิ่มเบ็ดก่อนเลยละกัน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวเนี้ย อืม อืม สวยครับเอ้ยไหลแดงนะไหลแดงนะ โอ้โห ทุกคน เบ็ด10 บาทปังไม่ไหว เบ็ด10 บาทปังไม่ไหว เออสวยครับอืม เออ ไหล3นะโอ้โหไหล2ต่อเขียวอีกโอ้ยทุกคนเขียวนะเมื่อกี้ โอ้โห309 บาทเฮ้ยทุกคนมาดีมาดีเดี๋ยวหมดเบ็ด10โอ้โห4ตัวจ้า4ตัวเลยจ้ะเจ้4ตัวทุกคน scatter มา4ตัว เฮ้ย กดเองมันไม่ค่อยเข้าวะ เออแดงมาเปล่าแดงโอ้โหแดงไม่มา อือหือไว4ตัวแบบนี้ อือหือ โอ้สวย สวย อือหือ เข้าฟรีดีนะทุกคนคำเตือนนะคะเหมือนเดิมเลยนะสำหรับเด็กที่ยังไม่ถึง18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะคะ เออสวยมาก แต่ใครที่อยากจะตามป๊อปคอร์นนะทุกคนตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ มีตังอยู่เท่าไหร่เนี่ย มีตังอยู่
好歹让我吃一个嘛。
1,400ขอ10หมุน
东园一点红。
เอาหมดหมดก็คือหมดนะเนี่ย
五条。
หมดก็คือหมดถามจริง อ้าว หมดจริงอะ <laughs> หรือว่าเทอร์โบแล้วมันไม่หมาน <laughs> ทุกคนเกือบหมดนะเมื่อกี้ <laughs>
五条。
เกียนปะเกือบหมดตังค์อะ เออไหลต่อครับเฮ้ยสวยครับโอ้โห อือหือเกือบหมดแล้วไหมล่ะแตกดอกสุดท้ายอะ เอ้ยหมดนะเนี่ยถามจริง โอ้ bet ร้อยมาอีกแล้วคนมาไม่หยุดไม่หย่อนเอาสิเออ bet ร้อยถ้าแตกจุกก็คือจะไปละขอจุกๆหนักๆเลยได้ปะ ขอจุกๆหนักๆเลยได้ปะ
5条，2条。
ขอสองขอสองช่องแรกโอ้โหทุกคนถ้าสองมานะ สวยเลยนะเมื่อกี้
东园一点红。
สวยครับไหลต่อ
5条。
อืม
娃娃。
อืม มีตัวไหลปะไม่มี เหนื่อย เข้าบ่อยแต่ไม่ค่อยแตกหนักนะคนเข้าบ่อยอยู่แต่ยังไม่ค่อยแตกหนักนะ เอ้า
5条。
ทุน100 บาทก็ถือว่าไม่แย่นะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะตามป๊อปคอร์นนะคะก็ตามได้ที่ลิงก์ได้คอมเมนต์ได้เลยคลิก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 มากันได้เลยโอ้สวยครับ
2条。
สวยเอ้ยไหลสองต่อ
5条。
สวยมาก
全中。
สวยมากขีดช่องแรกเปล่า
2条。
โอ้สวย โอ้โหทุกคน
东园一点红。2条。
โอ้โห คูณไม่หยุด
东园一点红。2条。
แม่ สวยมากโอ้ทุกคนเราต้องลากันไปแล้วแหละถามจริง เราต้องลากันไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบางคนก็มาลงคลิปให้ดูวันละ 2-3 คลิปนะคะช่วงเย็นๆนะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ